สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC มหาเฮงดูลายมือทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาหยิบไพ่กันในหัวข้อหัวใจของคุณต้องการเยียวยาเรื่องอะไรในตอนนี้ พร้อมแล้วนะครับทำจิตให้นิ่งๆทำจิตให้สบายๆเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันครับไพ่ใบที่1ครับไพ่ใบที่2ครับไพ่ใบที่3ครับเลือกไพ่หมายเลขอะไรพิมพ์คอมเมนต์บอกกันนะครับและตามอ่านคำทำนายที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับอยากให้เราทำหัวข้อเปิดไพ่แบบไหนสามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับเคาะจอเคาะใจ กดกรกตช่องมหาเฮงไว้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์และคอนเทนต์ดีๆจากมหาเฮงดูลายมือ